สวัสดีครับผม ผมขอแสดงความดีใจกับเจ๊วาดอีกรอบหนึ่งครับผม ผมได้คุยกับเจ๊วาดครับ ซึ่งแกบอกว่าแกถูกลอตเตอรี่ในรอบ สิบ สิบ ปี ปกติครับแกถูกเลขสองตัวท้าย สามตัวท้าย บ่อยเหมือนกัน แต่แกไม่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่รางวัลที่ห้ารางวัลที่สามคือแกไม่เคยถูกครับ รอบนี้ครับ แกถูกรางวัลที่สี่ครับ สามใบ แกได้เงินแสนสอง ผมเลยถามว่าถูกเลขจากอะไรครับ ถูกเลขอะไรครับ เจ๊วาดครับ แกบอกว่าแกอยู่สมุทรปราการ แล้วแกก็ได้ฟังเรื่องราวความฝันของพี่เอก แล้วแกก็ไปซื้อเลขห้าศูนย์แปด ซึ่งมันเป็นลอตเตอรี่ที่ว่ารางวัลที่สี่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์แปด ตรงเป๊ะ หลังจากที่ว่าแกตรวจลอตเตอรี่ครับ แกกรี๊ดกราดเลยครับ แกถูกลอตเตอรี่ในรอบเป็นสิบสิบปีเลย ปกติแกก็ถูกสองตัวสามตัวอยู่ แต่แกไม่เคยถูกเลขรางวัลที่สี่ ถือว่าเป็นโชคของแกนะครับนะ วันนี้ครับผมได้คุยกับเจ๊วาดแค่นิดเดียวครับ แล้วแกก็บอกว่าถ้าหากว่ามีความฝันของพี่เอกอีก ช่วยเอามาเล่าหน่อยนะ จะได้เอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคดู จริงๆแล้วครับ ถ้าหากว่าความฝันของใครครับที่ว่าไม่เข้า ผมก็จะไม่เล่านะครับ ผมก็จะเล่าเฉพาะคนที่ว่าเลขเข้า แล้วก็เว้นสักพัก แล้วก็ค่อยเอามาเล่าต่อ แต่นี่คือครับ เจ๊วาดเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ว่าถูกเลขจากความฝัน โดยที่ว่าไม่ได้ถูกเลขแปดสี่สามและก็ไม่ได้ถูกเลขหกหนึ่ง แต่แค่ความบังเอิญที่ว่าแกไปซื้อตามเลขความฝันห้าศูนย์แปดแล้วแกก็ได้รางวัลที่สี่ได้แสนสองผมขอแสดงความดีใจด้วยความบริสุทธิ์ใจและก็ดีใจแบบจริงๆนะครับ คือถ้าหากว่าใครมีโชคได้ถูกเลขถูกหวยผมก็ต้องยินดี แล้วก็ต้องดีใจ สักวันหนึ่งอาจจะมาเป็นของเราก็ได้ นี่อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญ อาจจะเป็นโชคของแกก็ได้ ที่ว่าแกได้โชคเนาะ แกก็บอกว่าแกก็ไม่ได้ถูกเลขแปดสี่สามก็ไม่ได้ถูก แต่นี่คือแค่แกบังเอิญตรงที่ว่าแกเอาเลขในความฝันของแต่ละคนนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วทำให้แกถูกเลขแค่นั้นเอง กบนาเอามาบอกให้หยังล่ะ มันบ่มีประโยชน์เลย ใช่ครับ มันไม่มีประโยชน์สำหรับบางคนที่ว่าไม่ได้โชค แต่สำหรับบางคนที่ว่าแกได้ได้โชคไป แกก็อยากเอาแนวทางเข้ามาเล่าให้ฟัง บางครั้งครับถ้าหากว่าเราซื้อเลขตัวหนึ่ง แล้วเราไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับถึงว่าเราไม่ได้ถูกเลขสามตัวหรือสองตัวท้าย เจวาดแกบอกว่าแกตั้งใจไปซื้อห้าศูนย์แปดแกก็หวังถูกเลขสองตัวท้ายศูนย์แปด หวังห้าศูนย์แปด สามตัวท้ายแต่แกก็ไม่คิดหรอกว่าแกจะถูกรางวัลที่สี่ นี่คือคำพูดของแกครับแกก็ไม่ได้หวังว่าแกจะถูกรางวัลใหญ่ เพียงแค่อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญความโชคดีของแกก็ได้ครับอาจจะเป็นช่วงเวลาอันที่เหมาะสมที่ทำให้แกได้โชคก็ได้ แกเช่าตุ้มของผมไปเนี่ย แค่สองครั้งเองนะครับ ครั้งนี้ครับแกก็สั่งกับผมไปอีกรอบหนึ่งจำนวนหนึ่งเหมือนกัน ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับผมหลายๆคนทักมาบางคนอาจจะ หมดเวลาแล้วก็ได้หรือบางคนทักมาที่ว่ามีชื่อมีอะไรที่จองไว้ผมก็ เตรียมจัดส่งให้เหมือนเดิมครับหลายๆคนทักมาผมก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับที่ว่าทักมาที่อยากสนใจ ผมพักช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันหรือหลายๆคนที่ว่าอยากทักมาก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าผมก็อยากพักเพื่อเสริมดวงเสริมบารมี ให้กับหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้ เห็นผล ประมาณนั้นครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่เอก เพราะว่าเจ๊วาดแกบอกว่าถ้าหากพี่เอกแกฝัน ช่วยเอาความฝันตัวเลขมาเล่าสู่ฟังหน่อยนะจะได้เอาไปเสี่ยงโชค วันนี้ครับผมเลยได้คุยกับพี่เอก แกก็ฝันนะครับแกก็ฝัน เหมือนกัน แกฝันว่าแกได้กำขี้ครับเต็มมือเลย พี่เอกแกฝันต่องวดฝันว่าได้กำขี้เต็มมือแต่ไม่ใช่พี่เอกนะครับเป็นคนกำขี้ แกฝันเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง กำขี้ แกก็รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร อายุเยอะพอสมควรแล้ว แล้วแกก็เห็นผู้หญิงคนนั้นกำขี้แล้วก็เอาขี้นะครับมาดม แล้วก็ป้ายเสื้อป้ายอะไรตัวเองครับเปื้อนหมดเลย นั่นแหละคือความฝันของพี่เอก ฝันบ่ยากหรอกครับผมก็เลยอธิบายเกี่ยวกับเจ๊วาดเกี่ยวกับเรื่องของมงคลนะครับแกฝันว่าแกเห็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งครับกำขี้แล้วก็เอามาดมแล้วก็เอามาเช็ดเนื้อตัวเองครับ ผู้หญิงคนนั้นครับพี่เอกครับแกไปถามอายุ ของของยายคนหนึ่งซึ่งอายุยายครับคนนั้นครับที่ว่ากำขี้เต็มมืออายุแกครับคือหกสิบเก้าปี หกเก้านั่นคืออายุของยายคนที่ว่ากำขี้เต็มมือ ถ้าหากว่าทุกคนครับเคยฟังเกี่ยวกับเรื่องขี้ ขออนุญาตนะครับถ้าหากพูดไม่สุภาพแต่ว่ามันเป็นความฝัน ถ้าหากว่าหลายคนครับฟังเกี่ยวกับเรื่องขี้จะตีเลขตัวไหนใส่ครับลองดูครับ พี่เอกครับแกบอกว่า หกเก้าน่ะเม็ดเดียวเลยคืออายุของยายคนนั้น แล้วแกก็ตีห้าหกเก้าเพราะว่ามือนี่คือเป็นห้า แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นแก่เป็นรุ่นยายเป็นรุ่นแม่แกก็เลยตีเก้าหกเก้า แล้วแกก็คิดว่า ขี้เนี่ยมันมีสองตัวครับ ขี้ไม่เป็นสามก็เป็นสี่ อาจจะเป็นสามหกเก้าหรือสี่หกเก้าก็ได้ ผมเลยถามส่วนตัวพี่เอก ว่าพี่เอก มักเลขตัวไหนแห้งๆเลย พี่เอกแกชอบสี่หกเก้า สี่ แกบอกว่าขี้เป็นสี่แกเลยชอบสี่หกเก้าครับ อายุคนที่ว่ากำขี้ในความฝันคือหกเก้าพี่เอกแกชอบมากก็คือสี่หกเก้า ส่วนตัวที่พี่เอกแกตีครับก็คือแกตีห้าหกเก้า เก้าหกเก้าแล้วก็สามหกเก้าคืออันนี้คือแกตีเพิ่มเติมถามว่าแกซื้อไหม แกซื้อนะครับแกซื้อ ถ้าหากว่าหลายๆคนครับไม่ชอบเอาแค่ตัวเดียวก็ได้คือหกเก้า แต่ตัวเลขที่ว่าผมเล่าฝันมานะครับ คนที่จะซื้อครับก็คือเจวาด คนที่ว่า ได้โชคกับพี่เอก แกก็จะไปซื้อลอตเตอรี่ครับเสี่ยงโชคไว้ ถ้าหากว่าทุกคนครับชอบเหมือนกันกับเจวาดก็ลองเอาตัวเลขครับไปเสี่ยงโชคดู งวดนี้ครับงวดที่ว่าหนึ่งธันวาคมหกเจ็ดครับ หลายคนที่ทักมาครับ บังเอิญที่ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ที่ห้าที่สาม เยอะพอสมควรอาจจะเป็นดวงของเขาอาจจะเป็นโชคถึงเวลาของเขาก็ได้นะครับเนาะ ต้องแสดงความยินดีแล้วก็ ให้แกถูกอีกครับงวดนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกแล้วก็ขอบคุณเจวาดมากๆครับที่ว่า ได้โชคกับแนวทางความฝันถึงจะไม่ถูกเลขสามตัวแต่ก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่นะครับเนาะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะโชคใหญ่ก็ได้ ใครที่สนใจหรือว่ายังไงครับก็ลองทักมาสอบถามได้ถ้าหากว่ายังเหลือเวลานะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีมั่นๆทุกท่านครับผม